ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะ
มันมีเสียงก็ลบเอาอย่างพระศรีเยียดที่กันนั้น
นำมาถวายเจ้าพ่อกวางคำในกาลบัดนี้ด้วย ทิสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเประเฏ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เอาให้บริวารเจ้าพ่อกวางคำก่อน เบื้องขวาก็ดี เบื้องหน้าก็ดี เบื้องหลังก็ดี บ้านร่องไฮเราก็ดี สันธาตุก็ดีเนาะ ทุกหมู่ทุกเหล่าชาวพะเยาเราทุกคนเนาะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง